สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถกระบะสวยๆนะคะ สวยด้วยถูกด้วยค่ะทุกท่านคันนี้มีหน้าร้านนะคะ Mitsubishi Triton Cab ค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินค่ะทุกท่านเครื่องเบนซิน 2,400 ซีซีนะคะ รถปี 2012 ค่ะ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ 174,000 โลนะคะ ราคาคันนี้ 129,000 บาทค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power มีระบบเซ็นทรัลล็อก ทรงสวยขับขี่สบายค่ะ เกียร์ธรรมดาเข้ากระชับเข้าสนิทนะคะทุกท่าน ช่วงล่างปกติ ภายในสวยค่ะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ สีสันมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลา เอกสารครบนะคะ ภาษีพรบปี 66 เดือนพฤศจิกายนค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ติดต่อสายตรงได้เลย นัดหมายก่อนนัดชมนะคะทุกท่าน นัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้าไปชมรถไปทดลองขับค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ก็อย่าลืมอัปเดตสถานะกันก่อนออกเดินทางนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ